โอ้บางสิขึ้นก็ขึ้นจังซี่ตัวนี้แหม
เออนี่ล่ะ
ขึ้นหลายบ่
แล้วเคลียร์ลงไปอีกมันก็มีนี่เด้นี่เด้ข้างใต้
โอ้ปีนี้นี่
อืมอู้เยอะ
นั่น แม่นมันสิอยู่แบบ
หาเห็ดเผาะขึ้นไปนี่ละตามโศกนี่ละมันจังมันจังว่าหลงภู <laughs> ขนาดคนที่เกิดอยู่หม้องนี้แท้ๆอยู่พื้นเพนี่แท้ๆก็ยังหลงกำลังไปอีกประมาณเครื่องภูพุ่นล่ะ <laughs>
เออตั้งปีกายกับบ่รู้เด้อเด็กน้อยมันดอกใหญ่แหม่
เห็ดดอกแรกที่หาเบิ่งมื้อนี้
โอ้บางสิขึ้นก็ขึ้นจังซี่ตัวนี้แหม
เออนี่ล่ะ
ขึ้นหลาย
แล้วเคลียร์ลงไปอีกมันก็มีนี่เด้นี่เด้ข้างใต้
โอ้ปีนี้นี่
อืมอู้เยอะ
นั่น แม่นมันสิอยู่แบบนี้เดี๋ยวให้อ้ายเราเอาโซ่อหย่างก่อน
โอ้ปีนี้แล้วเนี่ย
ป๊าดจุ่มเดียวเลยนะเนี่ย
อ้ายมาเบิ่งมันก็สิอยู่แบบนี้
โอ้
แก่ขึ้นมา
โอ้เป็นนางเอกแล้วเห็นแล้วนางเอกที่เห็ดก่อน
เออโอ้โห
อ้า ย
หยิกเบิ่งดูมันแก่หรือมันอ่อน
อีกอีกอีก
พอ
อ่อนอยู่ดอก
พอดีอ่อน
อีกอีกอีกโอ้ยอย่าแตกอย่าแตก
อืมอันนี้เห็ด
เบิ่งมันยังเป็นอันโพดอยู่อู้แต่เสียดายค่ะ
เอาใส่ถุง
เห็ดละถุง
อันนี้มันตะถึง
<laughs>
เห็ดเก่า
โอ้ยหลายอยู่ตัวนี้แหม
มันสิมีไปหมดแล้วหัวเกิน
หลายแล้วมันสิมันคันมันมีมันสิมีไปเบิดเลยเด้
เป็นจุ่มไปเลยแหละ
เออ
ไม่ใช่ถุงโอ้ดินหม้องนี้มันอ่อนๆ
แม่นมันคันมันอยู่มันสิเป็นดินอ่อนๆ
โอ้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 
อืม
นี่ไงนี่ไง
เห็ดเผาะว่าติ
ใส่ถุงมา
โอ้อยู่เลิกเติบ อยู่เลิกเติบเด้อนี่เนาะ
ครับเนี่ยเนี่ยอันนี้มันก็หลาย
โอ้ต้องอยู่เลิกๆคัน
อาจารย์ขนม
โอ้มันมันแก่แล้วเด้นี่
แกบ่ยังมาหยิกเบิ่งหยิกเบิ่ง
จนมองมันจนมันแตก
หยิกเบิ่งไม่ว่ามันจะปีกายมันจะ
บ่นี่นี่แหละ
<laughs> คันมันมีก็อยู่ของเรานี่แหล้วซั่นน่ะ
กดออกไปพุ่นน้ำอีก
อู้ยหลายอยู่
เออนั่น
โอ้มันอยู่เลิกเนาะ
ครับมันอยู่เลย
มันดินเจ้
เอาอยู่ติ
เปียเปียเฮ็ดบ่เปีย
โอ้มันก็อ่อนอยู่เดะน่ะ
ไปโลด
อ่อนอยู่เดะนี่
มันนั่นเห็ดพอหยังอาจารย์หนังตินี่
เออเออ
โอ้ อยู่ที่พันธุ์เดียวกันนี่แหละ
มันแก่แล้ว
บ่แก่
เอา พี่พี่พี่
โอ้
โอ้
ป๊าด
อยู่ข้างใน
อย่าเฮ็ดแรงมันสิแตก
มันไปบัดนี้
โอ้พี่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 
โอ้ยมันสิแตกอาจารย์ไลฟ์สด
โอ้ โอ้นั่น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 
อาจารย์ไลฟ์สด
เอาตีนออกตีนออก
เป็นวิดีโอซื่อดอก
กดลงกดลง
อุ๊ย
โอ้มันอยู่ลึกนี่
กดลง เดี๋ยว
นั่นเด้มักเออ โอ้
อืม
โอ้แปลว่ามันอยู่ลึกเติบอยู่เนาะ
ท่านขึ้น
เอ้ยมันต้องเอาทัพพี
<laughs> ซ่อนนี่บ่ถึง
ซ้อนบ่ถึง
ถอนพอเถอะ
อืมมัน มันต้องอยู่หินเลยลักษณะจั่งซี้เนาะ
จังซี่
นี่เด้นี่เด้
เห็นบ่ โอ้ยหน่อยมัน
อืมอ่อนๆ มาเกี่ยบ่บ่เจาะบ่ได้กินแล้วดอก
อืม
ตรงนี้เลย
โอ้ คันเคลียร์ตื้นๆแบบที่เคลียร์เบิ่งหนึ่งนั่นแล้วซาดเลยแหล้วเนาะ
ดีจังซี่แม่มันเกิดอยู่จังซี่นะ
แม่ค่ะมันลมๆแบบ
อ้าย บ่เป็นแม่นเห็ด นี่แหล้วบ่เป็นเดะนี่ อืม หาเห็ดเผาะ อา โอ้ย ขนมอิหยังคือเป็นถ้วยดีแท้วะ
คัสตาร์ดอาจารย์
ฮะ
คัสตาร์ด
คัสตาร์ดเค้กอิหยังนี่ติ
อันนั้นทาร์ตไข่
โอ้
แซ่บ
ขนมแปลกๆเนาะ
คือเหมือนไว้แท้ไม่
มันก็อยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้มนะ
แต่มันเป็นจังซี่เราสามสี่จุ่มเลย
อืม
เอาแต่ถ้าขวดขึ้นมันไม่แห้งยาวหรอกเนาะเดี๋ยวก็
เออ มันเป็นแบบนี้มันก็เป็นประมาณอยู่
อืม
เฮงแต่จ้ะมีหมู่บ้านอีกเด้
หมู่บ้านนี่นะ